พอน้องเริ่มร้องพิชาค่อยแบบยิ้วไปรับได้เลย
ยิ้มไปเขาไม่ยิ้ม
ร้องไม่ออกเลย
เพลงที่ร้องชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงไม่รักไม่หลงครับของพี่ออฟกัน
ซีนนี้มันจะเป็นซีนที่คิวมาเห็นเรา อุ้ยพี่สายฟ้าหล่อด้วยอ่ะ ได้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 ปกติเลย
พี่วายุ
ซีนนี้เป็นซีนที่เปิดออกมาแล้วก็เจอผู้ชายหล่อทั้งสี่คน
พี่เนี่ยแหละครับอองชองเตสามัคคีเลยไง
And action
เอาใหม่เอาใหม่
สามสองหนึ่ง
พี่นี่แหละครับอองชองเต
อันนี้ชุดอะไรครับ
ชุดโมนาลิซี่
ซ่า
เออเราให้แก้
ไปครับไปดูอีกคนนึงนะ เป็นไรครับ
โมทาโร่
โมทาโร่นะครับผมไอ้คนนั้นคนนั้น
ฆาตกรมีเพียงหนึ่งเดียว คนร้ายอยู่พวกเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะยิง
และฉันจะปกป้องทุกคนให้ได้ พี่คนละแล้ว
พี่อยากจะนำรู้ว่าที่สวยที่
จิตรกรใช้อารมณ์
ผสมเพลง
ผสมสีดิ
จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี
นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง
นักเจ้าชู้
นักร้องนักร้อง
นักร้องไงนะ
นักร้องใช้อารมณ์ผสมสำเนียง
นักร้องใช้อารมณ์ผสมสำเนียงอยู่บนเตียง
ใช้อารมณ์
ติดตามตอนต่อไป
เพลงในหัวตือดึงตือดึงตือดึง
ร่วมกับบอกให้เดินยังไง
ให้เดินแบบล่องหนเป็นนินจาไม่เห็นมากมาก เจมส์บอนด์สุดๆกราฟอะไรเงี้ย
ขยับให้ดูหน่อย
ด็อกเตอร์สเตรนไงผลักแล้วก็วิญญาณ
เออวิญญาณหลุด โอ้พี่เบสหลุดแล้วพี่เบสหลุด
เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้สายฟ้า หมาข้าไปแดกแล้ว น้องทำอะไรอ่ะ ไม่ซื้อ
ไม่ไม่ทันขายเลย
ไม่ซื้ออิ่มแล้ว
หาอะไรกินในห้องเราบ้าง
เป็นเด็กนั่งจริงเนี่ย จะขาย
เฮ้ยไอ้ยี่นี่เซียน
จริงว่ะ คุณมารู้คิวสุดท้ายเนี่ย